ทำไมขุนนางตระกูลบุนนาคสนับสนุนเจ้าฟ้ามงกุฎการเมืองเมื่อสถาปนารัชกาลที่ 4 เรื่องราวของเหตุการณ์เมื่อครั้งที่กำลังจะผลัดแผ่นดิน ตั้งแต่ในช่วงรอยต่อของรัชกาลที่ 2 สู่รัชกาลที่ 3 นะครับ และก็จากแผ่นดินรัชกาลที่ 3 สู่รัชกาลที่ 4 นั้นนะมีความน่าสนใจในรายละเอียดครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองภายในราชสำนักสยาม ผมเข้าใจว่าเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาหลายครั้งครับ ก็มีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบที่จะว่าไปก็น่าสงสัยและก็น่าสนใจไปในคราวเดียวกันนะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องราวและก็บทบันทึกที่เกี่ยวเนื่องกับบริบทการเมืองและก็บุคคลในหน้าประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้น มาหาเหตุผลและก็ความเป็นไปครับ เผื่อว่าเราจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งเกือบๆจะ200 ปีก่อนหน้านี้ได้มากขึ้นบ้างนะครับ ลองตามผมมาก็แล้วกันครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับ Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รวมถึงกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์จะกรุณาแชร์ต่อๆกันไป ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับ เรื่องราวในวันนี้ผมได้ข้อมูลจากหลายที่ครับ โดยเฉพาะบทความของคุณเทิดพงษ์คงจันทร์นะครับ ที่เขียนเอาไว้ในศิลปวัฒนธรรมเมื่อกุมภาพันธ์ 2547 รวมถึงเอกสารอีกหลายฉบับทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ ภายหลังจากการเสด็จสวรรคตอย่างฉับพลันของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ครับ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี 2367 ก็ปรากฏว่าได้มีเหตุการณ์ครับที่ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในราชสำนักบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เนื่องมาจากพระเจ้าลูกยาเธอนะครับที่อยู่ในชั้นที่สามารถจะสืบราชสมบัติต่อไปได้ ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎครับ ซึ่งเป็นพระราชโอรสที่มีพระราชสมภพจากพระอัครมเหสีของรัชกาลที่2นะครับ ก็คือสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์เนี่ย ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะสามารถเสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อไปได้ครับ เพราะว่าไม่มีกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์และก็ขุนนางที่จะสนับสนุนพระองค์อย่างเพียงพอครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงควบคุมการค้า และก็กรมพระคลังมหาสมบัติมาตั้งแต่ยังดำรงตำแหน่งกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับ จึงมีฐานอำนาจที่เข้มแข็งและก็เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาได้ครับ แม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าฟ้าที่ประสูติภายใต้เศวตฉัตรก็ตามนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยปรากฏว่าได้มีเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ แล้วก็ขุนนางเป็นจำนวนมากเนี่ยที่ได้สนับสนุนให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือว่าพระองค์เจ้าชายทัพนะครับ พระราชโอรสองค์หัวปีของรัชกาลที่2นะครับ แต่ว่าประสูติจากเจ้าจอมมารดาเรียมครับ ให้ได้ขึ้นครองราชสมบัติ เพราะถึงแม้ว่าโดยลำดับการสืบราชสันตติวงศ์เนี่ยกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์จะอยู่ในชั้นที่ต่ำกว่าเจ้าฟ้ามงกุฎก็จริงนะครับ แต่ด้วยความพร้อมด้านอื่นๆครับที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็ไม่ว่าจะเป็นวัยวุฒิคุณวุฒิและก็ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินครับการเป็นที่สนิทสนมกับพระบรมวงศานุวงศ์และก็กลุ่มขุนนางเนี่ยรวมถึงอำนาจบารมีส่วนพระองค์ที่มีอยู่ในราชสำนักณขณะนั้นนะครับก็เลยทำให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยทรงได้รับการทูลเชิญครับให้เสด็จขึ้นครองราชบัลลังก์เป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่เลยครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าความสำเร็จในเวลานั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการสนับสนุนและก็เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินการของขุนนางตระกูลบุนนาคครับ ซึ่งนำโดยเจ้าพระยาพระคลังหรือว่านายดิษฐ์บุนนาคนะครับแล้วก็พระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาก็คือนายทัดบุญนาคเป็นกำลังสำคัญครับ ก็ด้วยเหตุที่ว่าขุนนางจากตระกูลบุญนาคเนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์มาก่อนนะครับรวมทั้งมีอำนาจบารมีอยู่โดยมากในบ้านเมืองขณะนั้นครับก็พูดได้ว่าการที่ขุนนางตระกูลบุญนาคสนับสนุนกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ให้ได้รับราชสมบัติเนี่ยก็เพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันมาก่อนครับทั้งในเรื่องส่วนตัวผลประโยชน์และก็หน้าที่การงานเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับเพราะฉะนั้นถ้านำไปเปรียบกับเจ้าฟ้ามงกุฎแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของขุนนางตระกูลบุญนาคกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยมีความแนบแน่นยิ่งกว่าครับจนในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ปรากฏเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าอำนาจบารมีของขุนนางในตระกูลบุญนาคโดยเฉพาะผู้นำทั้งสองท่านก็คือนายดิษฐ์บุญนาคและก็ทัดบุญนาคเนี่ยได้รุ่งเรืองขึ้นเป็นอย่างมากครับนำมาสู่การสะสมความมั่งคั่งทั้งกำลังคนและก็โภคทรัพย์อื่นๆนะครับได้อย่างมากมายตามมาครับทำให้พอถึงปลายรัชกาลเนี่ยขุนนางตระกูลนี้ได้ก้าวขึ้นมามีอำนาจเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินอย่างโดดเด่นกว่าพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าขุนนางจากตระกูลอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับปรากฏว่าในช่วงท้ายของรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เองครับภาระที่สำคัญประการหนึ่งที่ขุนนางตระกูลบุญนาคต้องรับดำเนินการให้เป็นไปตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าแผ่นดินเมื่อก่อนจะเสด็จสวรรคตก็คือการเลือกสรรผู้ที่จะรับสืบราชสมบัติต่อไปครับภารกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นด้วยความไว้วางพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อขุนนางตระกูลบุญนาคเองนะครับหรือจะเป็นเพราะความมากด้วยอำนาจบารมีของขุนนางตระกูลนี้ครับจนทำให้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยต้องทรงจำยอมมอบหน้าที่ดังกล่าวให้ก็ตามนะครับก็ปรากฏว่าได้ทำให้ขุนนางตระกูลบุญนาคเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่สามารถกุมชะตาและก็ทิศทางของสยามประเทศได้เต็มที่เลยครับและก็ในขณะเดียวกันเนี่ยพระบรมวงศานุวงศ์ที่อยู่ในข่ายที่จะสามารถรับราชสมบัติได้ในเวลานั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แต่เจ้าฟ้ามงกุฎแต่พระองค์เดียวนะครับหากแต่กลับมีพระองค์อื่นๆครับที่อยู่ในฐานะที่ขุนนางตระกูลบุญนาคเนี่ยสามารถเลือกสนับสนุน ให้ขึ้นครองราชย์อีกหลายพระองค์ด้วยกันครับยิ่งไปกว่านั้นน่ะถ้านับถึงความรู้ความสามารถของพระบรมวงศานุวงศ์บางพระองค์นะครับเปรียบเทียบกับเจ้าฟ้ามงกุฎด้วยแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าหากพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์นั้นได้ทรงรับการสถาปนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็น่าจะสร้างคุณูปการให้แก่บ้านเมืองได้ไม่แพ้เจ้าฟ้ามงกุฎเช่นกันนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็ปรากฏว่าขุนนางตระกูลบุนนาคได้ตัดสินใจเลือกสนับสนุนเจ้าฟ้ามงกุฎให้ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับเรื่องนี้น่าคิดมากนะครับว่ารายละเอียดและก็สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยตัดสินใจแบบนั้นครับนับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจศึกษามากเลยครับเพราะว่านอกจากจะเป็นการช่วยทำให้เราทราบถึงเนื้อหาและก็บริบทของเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วเนี่ยก็ยังเป็นการทำให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับของกลุ่มตัวแสดงที่สำคัญทั้ง3ฝ่ายในการเมืองระบบราชาธิปไตยในขณะนั้นครับก็ได้แก่พระเจ้าแผ่นดินแล้วก็กลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์และที่สำคัญที่เรากำลังพูดถึงก็คือกลุ่มขุนนางอีกด้วยครับ ในการค้นคว้าจากเอกสารหลายฉบับนะครับก็เหมือนว่าจะมีหลักฐานไปในทางเดียวกันนะครับที่อธิบายว่าสาเหตุที่เป็นแรงจูงใจให้ขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยตัดสินใจกระทำการเช่นนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าขุนนางตระกูลนี้มีความมุ่งมั่นครับที่จะรักษาและก็สืบสานผลประโยชน์ของตระกูลตนเป็นสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการทหารหรือการเศรษฐกิจนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยปัจจัยที่ทำให้ขุนนางตระกูลบุนนาคเรืองอำนาจขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วและก็โดดเด่นกว่าขุนนางตระกูลอื่นๆโดยเฉพาะในช่วงปลายของรัชกาลที่3เนี่ยก็เนื่องมาจากปัจจัยสนับสนุน3ประการครับ3ประการที่ว่านี้ในเอกสารเนี่ยค้นคว้าแล้วก็สรุปมาอย่างนี้นะครับว่าประการแรกเลยก็คือการที่เจ้าพระยาอัครมหาเสนาหรือว่านายบุญนาคเนี่ย ได้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับพระเจ้าแผ่นดินมาตั้งแต่รัชกาลที่1ครับทำให้ขุนนางตระกูลนี้มีโอกาสใกล้ชิดสนิทสนมกับราชสำนักครับอันส่งผลมาถึงทายาทของตระกูลบุญนาครุ่นถัดๆมาครับซึ่งได้แก่เจ้าพระยาพระคลังก็คือว่าที่สมุหกลาโหมนะครับหรือว่านายดิษฐ์บุญนาค แล้วก็พระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษานายทัตบุญนาคนะครับรวมไปถึงพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคซึ่งได้มีโอกาสไต่เต้าเข้ารับราชการในตำแหน่งสำคัญสำคัญได้อย่างรวดเร็วกว่าขุนนางจากตระกูลอื่นๆครับและก็สามารถครองตำแหน่งหลักๆของบ้านเมืองไว้ได้อย่างต่อเนื่องในที่สุดนั่นนะครับประการที่2เนี่ยจากการที่ขุนนางในตระกูลบุญนาคเนี่ยโดยเฉพาะคือในดิษฐ์บุญนาคนะครับและก็ทัดบุญนาคเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลการค้าขายของประเทศมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนาน จึงทำให้ขุนนางจากตระกูลบุนนาคทั้งสองท่านเนี่ยและก็รุ่นถัดๆมานะครับได้มีโอกาสในการสร้างกิจการการค้าแบบผูกขาดเป็นของตระกูลตนได้อย่างมากมายครับ รวมทั้งเป็นผู้อุปถัมภ์เจ้าภาษีนายอากรทั้งหมดทั้งหลายด้วยครับรวมทั้งเป็นผู้อุปถัมภ์เจ้าภาษีนายอากรทั้งหลายอีกด้วยนะครับก็เป็นผลให้ขุนนางจากตระกูลเนี้ยมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจครับและก็ร่ำรวยมากกว่าขุนนางจากตระกูลอื่นๆนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย และก็ความมั่งคั่งเนี้ยก็ได้นำมาซึ่งการจัดซื้อครับและก็จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และก็นำมาบำรุงบ่าวไพร่ในสังกัดกันได้อย่างเต็มที่เลยครับ และประการสุดท้ายเนี่ยการที่ขุนนางตระกูลบุนนาคได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งสำคัญทางราชการหลายคนเนี่ยจึงทำให้มีโอกาสในการควบคุมไพร่พลเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะไพร่พลในเขตรอบๆราชธานีซึ่งเป็นผลนะครับให้ขุนนางตระกูลนี้สามารถควบคุมกำลังทางทหารได้อย่างหนาแน่นครับและก็มีแสนยานุภาพมากกว่าตระกูลขุนนางจากตระกูลอื่นๆอยู่พอสมควรทีเดียวครับปัจจัยทั้ง3นี่แหละครับทำให้ขุนนางจากตระกูลบุนนาคได้กลายเป็นตระกูลเดียวที่กุมอำนาจทางการเมืองไว้ได้โดยเด็ดขาดในช่วงปลายรัชกาลที่3และอำนาจเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ขุนนางตระกูลบุนนาคเองมีความประสงค์ที่จะรักษาไว้ครับให้อยู่กับตระกูลของตัวเองต่อไปดังนั้นการเลือกสนับสนุนพระบรมวงศานุวงศ์ที่จะไม่ทรงเป็นพิษเป็นภัยต่ออำนาจบารมีของขุนนางในตระกูลนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญครับที่ขุนนางในตระกูลนี้ต้องตระหนักเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ในช่วงเวลาก่อนที่รัชกาลที่3จะเสด็จสวรรคตแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะได้มีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับผู้สืบราชสันตติวงศ์ในทำนองที่ว่าฝากไว้ให้ขุนนางชั้นผู้ใหญ่อันนำโดยเจ้าพระยาพระคลังว่าที่สมุหพระกลาโหมคือนายดิษฐ์บุนนาคนะครับพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาหรือว่านายทัตบุนนาคและก็พระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่านายช่วงบุนนาคเนี่ยเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกเอาตามที่เห็นเหมาะสมกับบ้านเมืองก็จริงครับแต่เมื่อพิจารณาจากการกระทำหลายประการของรัชกาลที่3เนี่ยก่อนที่จะสวรรคตไม่ว่าจะเป็นการตรัสตำหนิพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆนะครับอันได้แก่วชิรญาณภิกขุก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎครับเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์กรมขุนเดชอดิศรและก็กรมขุนพิพิธภูเบศรนะครับซึ่งทั้ง4พระองค์เนี่ยจัดว่าอยู่ในข่ายที่สามารถรับสืบราชสมบัติต่อไปได้ครับรวมทั้งการที่มีพระราชดำริจะมอบพระประคำทองนะครับให้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอุดมรัตนราศีครับหรือว่าพระองค์เจ้าอนนบพระราชโอรสของพระองค์เองครับซึ่งการกระทำแบบนี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการมอบราชสมบัติให้แก่รัชทายาทนะครับตามธรรมเนียมโบราณราชประเพณีของราชวงศ์จักรีครับ ล้วนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นครับว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ยรัชกาลที่3นะมีพระราชประสงค์อย่างชัดเจนครับที่จะมอบราชสมบัติให้แก่พระองค์เจ้าอรรณพซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์นั่นแหละครับแต่เจตนารมณ์ของรัชกาลที่3เนี่ยได้รับการปฏิเสธจากขุนนางตระกูลบุนนาคโดยสิ้นเชิงล่ะครับรวมทั้งเป็นการปฏิเสธโอกาสของพระบรมวงศานุวงศ์อีก3พระองค์ที่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับสาเหตุที่ขุนนางตระกูลบุนนาคไม่เลือกที่จะสนับสนุนให้พระองค์เจ้าอรรณพและพระบรมวงศานุวงศ์อีก3พระองค์ให้ได้รับสืบราชสมบัตินั้น ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับในกรณีของพระองค์เจ้าอรรณพเนี่ยน่าจะเป็นด้วยเหตุที่ว่าขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยไม่ได้รู้จักคุ้นเคยกับพระองค์เท่าไหร่ล่ะครับเห็นได้จากการที่ขุนนางคนสำคัญสำคัญของตระกูลบุนนาคในขณะนั้น4คนนะครับได้แก่นายดิษบุนนาคนายทัดบุนนาคนายช่วงบุนนาคและก็นายขำบุนนาคเนี่ยต่างก็รับราชการอยู่คนละกรมกับพระองค์เจ้าอรรณพทั้งสิ้นครับฉะนั้นจึงไม่น่าจะมีเหตุให้ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันพอที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับและก็ประสานผลประโยชน์ระหว่างกันได้นะครับไม่เหมือนที่ขุนนางตระกูลบุนนาคเคยกระทำกับรัชกาลที่3เมื่อครั้งยังเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกที่จะสนับสนุนพระองค์เจ้าอรรณพที่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเนี่ยให้ได้รับราชสมบัติก็อาจจะเสี่ยงครับต่อการควบคุมได้ยากและก็อาจจะกระทบกระเทือนต่ออำนาจและผลประโยชน์ของขุนนางตระกูลบุนนาคในภายหลังได้ครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือกรมขุนเดชอดิศรนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ที่15ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับเจ้าจอมมารดานิ่มนะครับ แล้วก็กรมขุนพิพิธภูเบศรซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเช่นกันครับที่ประสูติแด่เจ้าจอมมารดาศิลาเนี่ยก็มีที่มาจากเหตุผลเดียวกันนะครับก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองพระองค์เนี้ยต่างก็เป็นที่รู้จักและก็นิยมในหมู่เจ้านายและก็ขุนนางอยู่พอสมควรครับดังนั้นถ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากขุนนางตระกูลบุนนาคให้ได้รับราชสมบัติก็อาจจะเสี่ยงต่อการควบคุมได้ยากเช่นกันครับและก็เป็นที่แน่นอนว่าจะต้องส่งผลกระทบต่ออำนาจและก็บารมีของขุนนางในตระกูลบุนนาคไปด้วยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของกรมขุนพิพิธภูเบศรด้วยแล้วนะครับปรากฏว่าได้เคยมีเหตุการณ์ครับที่แสดงให้เห็นถึงความมักใหญ่ไฟสูงมาแล้วหลายครั้งครับก็กล่าวได้ว่าโอกาสที่ขุนนางตระกูลบุนนาคจะเลือกสนับสนุนพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสองพระองค์นี้ให้ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับส่วนเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์หรือว่าต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชทายาทผู้มีสิทธิ์ในราชสมบัติพระองค์หนึ่งเช่นกันครับแต่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลบุนนาคก็เพราะทรงมีแนวคิดล้ำสมัยครับและก็มีความสามารถล้ำหน้าเกินไปครับจนเป็นที่หวั่นเกรงว่าอาจจะเป็นผลกระทบในภายหลังนะครับเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เนี่ยด้วยความที่พระองค์ทรงมีความรู้ความสามารถในวิชาทหารด้วยครับและก็วิทยาการแบบตะวันตก จนเป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาเจ้านายและก็เหล่าขุนนางเนี่ยก็จะเห็นได้จากการได้รับมอบภารกิจจากรัชกาลที่3นะครับให้ทรงงานที่สำคัญสำคัญหลายประการด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นการบังคับบัญชาเหล่าทหารปืนใหญ่การอำนวยการสร้างป้อมป้องกันข้าศึกนะครับหรือการเป็นแม่ทัพเรือในรัชกาลสงครามที่เมืองบันทายมาศเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อผนวกกับการเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงเป็นฆราวาสเพียงพระองค์เดียวที่อยู่ในชั้นสมเด็จหน่อพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงยิ่งเท่ากับเป็นการสร้างความชอบธรรมให้แก่เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์มากขึ้นนะครับซึ่งถ้าพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์จริงเนี่ยก็ย่อมจะส่งผลกระทบกระเทือนต่ออำนาจบารมีและก็ผลประโยชน์ของขุนนางตระกูลบุนนาคมากซะยิ่งกว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทั้ง3พระองค์ที่ว่ามาก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ครับที่ขุนนางตระกูลบุนนาคจะสนับสนุน สรุปแล้วการที่ขุนนางตระกูลบุนนาคไม่เลือกสนับสนุนพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระองค์เจ้าอันนบกรมขุนเดชอดิศรกรมขุนพิพิธภูเบศรหรือว่าเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เนี่ยก็น่าจะมาจากเหตุผลเดียวกันเป็นหลักครับก็คือเสี่ยงต่อการควบคุมได้ยากครับและอาจกระทบต่ออำนาจบารมีและก็ผลประโยชน์ของขุนนางในตระกูลของตนครับซึ่งตอนนั้นมีอย่างมากมายนะครับอาจจะบอกได้ครับว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทั้ง4พระองค์เนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่ในความประสงค์ของขุนนางตระกูลบุนนาคมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ก็คือเลือกสนับสนุนพระบรมวงศานุวงศ์ที่สามารถควบคุมได้และก็มั่นใจว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับอำนาจทางการเมืองและก็ผลประโยชน์ของตระกูลอย่างแน่นอนเนี่ยชื่อของวชิรญาณภิกขุหรือว่าเจ้าฟ้ามงกุฎนะครับก็ได้กลายมาเป็นตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวครับที่ขุนนางตระกูลบุนนาคเลือกที่จะสนับสนุนให้ได้รับราชสมบัติครับเรื่องนี้เห็นได้นะครับจากการที่พระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าช่วงบุญนาคขณะยังเป็นจมื่นวัยวรนาถนะครับแล้วก็นายขำบุญนาคขณะที่ยังเป็นจมื่นราชามาตย์เนี่ยได้ดำเนินการที่ติดต่อและก็สร้างความสนิทสนมกับวชิรญาณภิกขุมาก่อนหน้านั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีการเตรียมการเกี่ยวกับการติดต่อทาบทามให้วชิรญาณภิกขุเนี่ยเตรียมเสด็จขึ้นครองราชย์สืบต่อจากรัชกาลที่3ตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับเหตุผลสำคัญครับที่เป็นสาเหตุให้ขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยเลือกที่จะสนับสนุนเจ้าฟ้ามงกุฎให้ได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยวิเคราะห์ได้ก็มีสัก3ข้อด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเป็นเพราะว่าเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยทรงผนวดเป็นพระมานานมากครับก็คือ27ปี จึงไม่ทรงมีไพร่พลที่จะเป็นฐานอำนาจให้แก่พระองค์ครับเหมือนกับพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆทำให้โอกาสที่จะลิดรอนอำนาจทางการเมืองของขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากครับอย่างที่2ก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยทรงมีความรอบรู้ในเรื่องศิลปวิทยาการตะวันตกนะครับการเมืองระหว่างประเทศและก็สถานการณ์ของสยามในขณะนั้นครับท่านรู้ดีพอที่จะเป็นองค์ประมุขของประเทศได้อย่างเหมาะสมกับกาลเวลาที่กำลังปรับเปลี่ยนนะครับ ขณะเดียวกันในความเข้าใจในสถานการณ์ระหว่างประเทศดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้พระองค์เนี่ยสามารถปกครองประเทศได้อย่างสอดคล้องกับแนวทางที่ขุนนางหัวสมัยใหม่ในตระกูลบุนนาคนะครับเช่นพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุนนาคแล้วก็จมื่นราชามาตย์หรือว่าในขำบุนนาคต้องการให้เป็นอีกด้วยล่ะครับที่สำคัญก็คือความไม่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทหารสมัยใหม่ของเจ้าฟ้ามงกุฎครับก็ยิ่งจะทำให้ขุนนางตระกูลบุนนาคสามารถควบคุมกิจการด้านการทหารไว้ในกำมือได้อย่างง่ายขึ้นครับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดีหรือว่าในขำบุนนาคเนี่ยมีตำแหน่งจมื่นราชามาตย์ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญนะครับร่วมกับจมื่นไวยวรนาถหรือว่าในช่วงบุนนาคผู้ที่ทูลเชิญเจ้าฟ้ามงกุฎขึ้นครองราชย์ครับและก็อย่างที่3อย่างสุดท้ายก็คือฐานะของเจ้าฟ้ามงกุฎที่ทรงมีสิทธิในราชสมบัติตามกฎมนเทียนบานแต่เดิมอยู่แล้วนะครับจึงเป็นสาเหตุรวมกันครับที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการที่ขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยจะเลือกสนับสนุนเจ้าฟ้ามงกุฎให้ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ครับเพื่อที่จะได้เป็นการสะดวกต่อการควบคุมพระเจ้าแผ่นดินใหม่พระองค์นี้นะครับไม่ให้มาเกี่ยวข้องหรือว่าลิดรอนอำนาจทางการเมืองผลประโยชน์และก็ความมั่งคั่งของตระกูลซึ่งก็นับว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองโดยแท้เลยล่ะครับภายหลังจากการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นการยืนยันให้เห็นว่าการตัดสินใจของขุนนางในตระกูลบุนนาคที่เลือกสนับสนุนเจ้าฟ้ามงกุฎให้ได้รับราชสมบัติเป็นเรื่องที่ถูกเนี่ยก็คือขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยได้ก้าวขึ้นมามีอำนาจและก็บทบาทในการบริหารราชการแผ่นดินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นได้จากการที่ขุนนางตระกูลนี้ได้รับการโปรดเกล้าให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเป็นจำนวนหลายคนเลยนะครับซึ่งการได้รับการโปรดเกล้าให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นโดยถ้วนหน้าเนี่ยนอกจากจะทำให้ขุนนางตระกูลบุนนาคได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งกว่าขุนนางจากตระกูลอื่นๆแล้วเนี่ยยังเป็นผลครับให้ขุนนางจากตระกูลนี้ได้ก้าวขึ้นมากุมอำนาจในกรมสำคัญสำคัญไว้เกือบทั้งหมดครับเช่นกรมพระกลาโหมกรมพระคลังกรมพระคลังสินค้ากรมท่าและกรมมหาดเล็ก ทำให้อำนาจในการบริหารบ้านเมืองทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและก็การทหารเนี่ยได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของขุนนางตระกูลบุนนาคอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาเลยทีเดียวละครับผลงานสำคัญที่เราน่าจะจำกันได้ที่แสดงให้เห็นว่าขุนนางตระกูลบุนนาคได้กุมอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินไว้อย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ได้แก่การเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินนะครับในการทำสนธิสัญญาบาวริง และก็สนธิสัญญากับประเทศตะวันตกอื่นๆครับการเจรจากับฝรั่งเศสเกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องดินแดนเขตพระตะบองและก็ปัตตาเวียครับ การสร้างเมืองเพชรบุรีและก็ราชบุรีเพื่อเป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ของตระกูลบุนนาคนะครับ และก็การเป็นผู้ควบคุมดูแลกิจการด้านการทหารในบ้านเมืองณขณะนั้น ก็ทำให้เห็นได้ว่าตลอดรัชสมัยของรัชกาลที่ 4 ด้วยอำนาจที่มีอยู่อย่างเต็มที่ของขุนนางตระกูลบุนนาคเนี่ยจากการบริหารราชการแผ่นดินต่างพระเนตรพระกรรณแทนพระเจ้าแผ่นดินก็จึงเป็นโอกาสให้ขุนนางตระกูลเนี่ยสามารถสร้างความรุ่งเรืองและความมั่งคั่งให้แก่ตระกูลของตนเพิ่มพูนเป็นอันมากล่ะครับ ฟังเรื่องนี้แล้วนะครับนี่เป็นเรื่องการเมือง 100% ครับที่สำคัญก็คือว่าในบริบทสังคมของสยามในช่วงเกือบ200ปีก่อนหน้านี้นะครับซึ่งระบอบการปกครองไม่ได้เหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับผมพูดหลายครั้งมากครับกับในหลายคลิปว่าบริบทสังคมของปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะเอาไปตัดสินบริบทสังคมในอดีตเนี่ยมันก็ดูจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะครับ ความเป็นไปในยุคสมัยนั้นมีเหตุและมีผลครับการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพระมหากษัตริย์กับขุนนางเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับคุณผู้ฟังครับจริงๆแล้วก็มีมาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัยอยุธยาจนมาถึงรัตนโกสินทร์ครับอำนาจเหล่านี้บางทีก็แยกไม่ออกเหมือนกันครับความเป็นไปในบ้านเมืองเป็นอย่างที่ผ่านมานะครับและถ้าจะว่าไปแล้วเราชาวสยามในยุคสมัยนั้นการประสานงานที่สอดคล้องระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับขุนนางเนี่ยก็ทำให้เราเข้มแข็งและก็รอดพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ตลอดรอดฝั่งนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์หันกลับไปมองเพื่อเข้าใจเหตุและผลผมเชื่อว่าอดีตทำให้เรามองอนาคตได้อย่างสดใสและก็ชัดเจนมากขึ้นครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นและข้อมูลใหม่ๆครับแล้วก็ขอบพระคุณที่เห็นเป็นประโยชน์และก็ช่วยกันแชร์นะครับรูปภาพในตอนต่างๆผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับลองติดตามไปชมแล้วก็ให้ข้อมูลสนทนากันที่ Facebook Fanpage คนติดเล่าได้ครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ